ยืนด้านหน้าเพื่อต้อนรับนักกีฬาทั้งหมดเลยครับทีมงานฝ่ายพ่อใหญ่เกวียนทีมงานฝ่ายจัดทั้งหมดเลยครับ เฮียบิ๊กมาไหม เฮียบิ๊กอยู่ไหมครับโอ้ยังอยู่ของนักกีฬาพร้อมกับการถ่ายทอดสดบันทึกถ่ายทอดสดของเพจของผู้ใหญ่เกวียน ได้จากวันนี้มาทางวีระกาโมโทวีระจังหวะนี้ให้กับตัว จังหวะโต้กลับของศุภิสรา ยิงเข้าไปด้วยหนุ่มหัวทอง เวนหมายเลข77ให้กับผู้เล่นของศุภิสราเปิดมาจากวันนี้ยังติดตะกุต่อดูต่อไม่รอช้าหนุนยาวขึ้นไปเอามาเข้าทางดวงเดือนจากบอลมาจากนี้ดวงเดือนจะพลิกมาได้ดวงเดือน1 ต่อ 1ดวงเดือนได้บอลอยู่ลง จับบอลแล้วก็พลิกยิงได้ยัง วันนี้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข99ได้ลงยิงโอ้ย วันนี้อยู่กับศุภิสรายิงอยู่นี่การแข่งขันโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคู่ชิงชนะเลิศในรุ่น แม่รุ่นคนแก่รุ่น35 ปีสุดยอดจริง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังนักกีฬาอยากจะพาตีทวีชัยยังได้บอลอยู่ยังอยู่กับทีมพ่อใหญ่ได้บอลไหลมาให้กับผู้เล่นหมายเลข9เปิดมาจังหวะนี้ผู้ทำตัวยังไปไม่ได้ตีทวีชัยหนุนขึ้นมา แต่ว่าทางทวีชัยรู้ไม่หมายเลข11ยังอยู่กับ ไปอีกครั้งหนึ่งของพงศธรโอทรยิงผู้ทำตัวยังเสียยิงโอ้โห ผู้ที่ ยิงโอ้โหเซฟจริงๆ เหรียญทองครับครึ่งสลึงนะครับในรุ่นประชาชนในมูลค่า 4,000 บาทมาอยู่ที่ดัดอยู่ที่พ่อใหญ่พงศธรเปิดมาโอ้ย พงศธรมาให้กับผู้เล่นของทีมพ่อใหญ่โดนตัดไม่ได้อยู่ที่ทวีชัยจะขึ้นที่พ่อใหญ่หนุนไม่ได้ตรงนี้ของพ่อใหญ่ได้ลงยิงผู้ตามตัวยังป้องกันไม่ได้ ห่างไกลยาเสพติด บอมโกการยิงโอ้โห ผู้รักษาประตูนี่น่าจะเป็น man of the match บอลเปิดมาผู้ทำตัวยังปัดไปได้ยังว่าทางของทวีชัยได้บอลผู้เล่นหมายเลขหมดเวลาได้ไรของทีมครับแม่สู้กันได้มันจริงๆนี่เลยครับ สู้กันได้เต็มที่วันนี้ เซฟได้ครับโอ้โหหลง โอ้ เสียวเสียวเสียว แม่ประตู ยังครับยังครับยังไม่ทันครับ ยิงเข้าไปครับสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดนักกีฬานักกีฬาครับสัมผัสมือครับ สุดยอดครับสุดยอดครับแน่ถือว่า เราจะมีการถ้วยรางวัลดาวซัลโวเอาไปยัง
แข่งขันฟุตบอลพ่อใหญ่เกวียนครับครั้งที่1นะครับ ซึ่ง ถือว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้คณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขัน ซึ่งจัดการแข่งขันได้ยิ่งใหญ่มาก ผมเอง ในฐานะที่ เป็นสา ผมมีจิตใจที่รักกีฬารักการออกกำลังกายมาโดยตลอด นะครับ เพราะฉะนั้น
ครับขอบคุณมากครับเราจะ แถวกันครับแต่ว่าเป็น เขาเรียกว่า18 ทีม16 ทีมนี่ ครับเชิญรับถ้วยรางวัลนะครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ
VIP ดันเกวียน ครับลำดับที่ 3 นะครับ